สวัสดีค่ะ อยู่กับกุ๊กกูนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers ซีซั่นที่สอง ซึ่งวันนี้นะคะก็เห็นแล้วว่ามันคือ New Ranger Release นั่นก็คือมีตัว Ranger ออกใหม่นั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ย เราจะมาเปิดกาชากันนะคะก็ดูนะคะมันมี Limited Edition นะคะ สามารถเปิดตัวนี้ได้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคะ เป็น bath goddess cony ก็คือเป็นโคนี่ในอ่างอาบน้ำนั่นเอง แอบ สิบแปด บวกเล็กๆ <laughs> โคนี่ไม่ใส่อะไรเลย แต่นางใส่เครื่องประดับเต็มเลยนะอืม อยู่ในอ่างอาบน้ำนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Commander Moon นะคะ มันอัปเกรดจากตัวอะไรวะ อืม ไม่แน่ใจหรือเป็นตัวใหม่ก็ไม่รู้นะคะ ปะลองไปดูนะว่าวันนี้เราจะเปิดได้เจ้าสองตัวใหม่หรือเปล่า อ๋อ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ มีกิจกรรมอันนี้ด้วยนะ เจ็ด Star Sword Master นะคะ ซึ่งก็คือเป็นการอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าถ้าสมมุติว่ากดกาชา ห้า ครั้ง ก็จะได้อีคูปองอันเนี้ยห้าใบ กดกาชา เจ็ด ครั้ง ก็ได้เพชร สองร้อยแปดสิบ กดกาชา สิบ ครั้ง ได้นินจาตัวนี้ไปเลยนะคะ ซึ่งนินจาตัวเนี้ยพวกผมไม่เคยมีนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้อยากได้หรอก อะไรเงี้ย เข้าใจปะ ช่างมันเถอะ โอเค เรามาเปิดกาชากันดีกว่านะคะ ก็กาชาที่จะเปิดวันนี้นะคะ น่าจะเป็นนี่ Legend ห้าบวกหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็เพิ่งจะสะสมเพชรได้ มีน้องๆหลายคนถามมาว่าเมื่อไหร่พี่จะเปิดสักที <laughs> พี่เพิ่งสะสมได้อะน้อง เข้าใจปะ อืม นะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เราเปิดเลยดีกว่า มีอยู่ สองร้อย ก็เปิดได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ Legend ห้าบวกหนึ่ง การันตี หกถึงแปด ดาว กด กดแล้วนะ ฉันกดได้รอบเดียวอ่ะ เพราะฉะนั้นแกควรจะได้ตัวดีป่ะ เฮ้ย มาดูกันค่ะ ลูกแรก เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โถเอ้ย เห็นขาวอยู่นานๆนะ นึกว่าเป็นตัวใหม่ ได้ Luxury Sheep นะคะ ก็ ตัวนี้ยังได้ไม่ครบแหละ แต่คือแบบ คือยังได้ตัวชมพูอะ ตัวที่เป็นขั้นสุดอะไม่ครบ แต่ว่ามันก็เก็บหาได้ในเกมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่อยากได้ เทรนนี่บราวน์นะคะ ช่างมัน เฮ้ย มาลีนมูน ตัวนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นตัว ตัวที่จะอัปเกรดต่อไปได้เป็น Commander Moon นั่นเอง มารีนมูนนะคะ น่ารักมาก น่ารักอ่ะ มีซัลลี่ ไม่ใช่ซัลลี่ เป็ด มีเป็ด ซัลลี่เป็ดเป็ดปะ มีซัลลี่ <laughs> เอาเป็นว่าเป็นเป็ดอยู่ข้างหลัง เหมือนจะเป็นไอ้นี่ปะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ห่วงยางวะ <laughs> ก็คือมารีนมูนนะคะ มันเป็นกาลาสีนั่นเอง มารีนนะคะ น่ารักจังเบย เอเค เฮอร์เมสโคนี่นะคะ ได้โคนี่ตัวนี้อีกแล้วที่อัปเกรดมาจากเจ้ากินนารีใช่ปะ หมดแล้วอะ Pink Lady Yellow นะคะ กดได้ทีเดียวเอง เพชรหมด <laughs> มาดูกันดีกว่านะคะว่าเมื่อกี้เราเปิด Legend ห้าบวกหนึ่งนะได้อะไรกันไปบ้างนะคะ ก็นี่เลยมี Marine Moon เจ็ดดาว มี เอ เค หกดาว มี Yellow Pink Yellow Pink Yellow ไม่ใช่ ชื่ออะไรนะ Pink Lady Yellow หกดาว มี Hermes Cody หกดาวนะคะ มี Luxury Ship เจ็ดดาว แล้วก็มีน้อง Trainee Brown หกดาวนะคะ ก็นี่เพิ่งได้ตัวนี้มาเหมือนกันนะ เพิ่งสะสมได้นะคะ ก็ได้เจ็ดดาวมาสองตัว ก็ถือว่าโอเค มีมารีนมูนด้วยเป็นตัวใหม่นะคะ เขาเขียนว่า Awesome Soldier with Great Battle Skill and Love for the Sea นะคะ ก็แปลว่าเป็นแบบสุดยอดอะ มันคือสุดยอดทหารนะคะ อ่า แล้วก็เก่งด้านการรบด้วย แล้วก็มีความรักและความชื่นชอบในทะเลนั่นเอง เป็นมารีนนะคะ อืม นี่ไง น่าจะอัปเกรดอีกทีได้เป็นอีตัว commander นั่นนะคะ ก็ Attack Speed very fast Move Speed very fast เลยนะ อลังการมากเลย น่าจะเป็น Evo ได้ Commander กดเข้าไปดูสิ อ่า นี่ไง แต่กว่าฉันจะอัปเกรดนางได้ ก็คงไม่มีวันนั้นหรอก <laughs> เออ ไม่มีกบเจ็ดดาวอ่ะ เอามาดูที่คอลเลกชันนิดนึงนะคะว่าเจ้าตัวนี้มันอัพมาจากอะไรก็ไม่ได้อัพมาจากอะไรเลยเป็นตัวใหม่นะเนี่ยเป็นนาวีมูนแล้วก็เป็นมารีนมูนแล้วก็เป็น commander มูนนะซึ่งเราเปิดได้ตัวนี้ตัวหนึ่งนะคะแล้วก็ น้องโคนี่ที่อาบน้ำเนี่ย <laughs> น่ารักอะตอนแรกนางอาบในในถังไม้ไผ่ แล้วก็มาแบบไฮโซขึ้นมาหน่อยเป็นแบบสีชมพูแล้วก็เป็นอลังการ goddess นะคะ อืมโอเคก็สำหรับวันนี้นะคะการเปิดกาชาก็ถือว่าโอเคอ่ะอืมนะได้เจดำมาสองตัวแล้วก็ได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่งด้วยนะคะก็สำหรับใครที่รอให้พี่กูเปิดกาชาเนี่ยก็สมใจอยากแล้วสินะวันนี้ก็ถือว่าเปิดได้ดีนะคะก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับเกม Line Rangers นะคะอยากจะดูอันไหนกันก็ request กันมาถ้าพี่กูสามารถทำให้ได้ก็จะทำให้นะจ๊ะอย่าลืม add ไลน์ แอดกุ๊กกูมีตัวแอดข้างหน้าด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ลาไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย